ขั้นพ่อให้สิบหกสิซื้อบ่
บ่มักเจ้าค่ะองค์ปู่
เอาไหม
บ่บ่มัก
อืมโอเคโอเค
เจ้าค่ะองค์ปู
ไม่ชอบ่ก็เอาอืม บ่มักก็เอาคือเก่าล่ะ
องค์ปู่
พ่อสิบหกนะมันเรียกหนึ่งหกกันนั่นล่ะ สิซื้อบ่บ่ซื้อบ่ได้
ซื้อเจ้าค่ะองค์ปู่
เขียนให้ก็ไม่เอาบางครั้งน่ะ
เจ้าค่ะองค์ปู
วันนี้ห่นูต้องเอาให้ได้อืม
เจ้าค่ะองค์
โอเคนะลูกเนาะอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือหงแล้วก็ดูรวยว่าไง
องค์ปู่เจ้าขา แรงแรงหนูไม่เจ้าค่ะองค์ปู
หื อะไรนะเมื่อแรงหรือ
่ ตอนตอนเย็นเจ้าค่ะองค์ปู่
บอกมันอยู่นี่ล่ะ
ว่าคือไปพัฒนาอยู่บ่มือเรื่อง คือไปแล้ว ข้ามฟังโขงหรือมือเรื่อง ค่ารถเพียงเพียงนะ แต่ว่าคือเอารถเดี่ยงหรือไปมาเดี่ยง เขาแต่ว่าบรรทุกคนใดจะคนหูจักบ่รถเดี่ยง
แล้วก็จะขับปู
สิบหกคน บรรจุได้สิบหกนะ เออ บรรทุกคนได้สิบหกคนอืม มือแค่นั้นน่ะ อืม ไม่กลัวเฮ็ดบุญก็เห็นผลเด้อเฮ็ดบุญก็ให้ได้เด้อมือแรงขอถอนทึ่งเด้อขามาคือได้บ่พอ ขั้นขามาคือแห่งได้ไง
เอาทำเมื่อกี้จะปูเขาได้ไง
อืมไปขามาคือหรือไปคือหกอืม
เอาเมื่อกี้
เท่านั้นแหละ เออได้ง่ายคือสิจ่ายมันปอกกล้วยกับปากนั่งถากินก๋วยเตี๋ยวรอเลย ครับก็บอกเฉียดเปลือนว่า อู้จะขี่คุยไรเบาดีๆได้พอสิบหกอะไรยังวะอืม อืม มือแค่นี้เนาะหมดแล้วเนาะ
เจ้าค่ะองค์ปู่
พ่อ
เออ
ที่พวกลูกเพิ่นได้ได้เด้แม่ครูสามร้อยนางน้อยสามร้อยเพิ่นได้ได้เดิ
ไปจัง นี่ บ่ได้เตี้ยบ่
ย่างปู่เขียนบักแอกับปัทมาเพิ่นได้ได้เลยเจ้าค่ะ
บ่แค่พวกเอ๊ะก็บ่ได้บ่
บ่ทันได้ผู้ใดเลยพ่อ
บ่ช่วงพอเนาะเรื่องแล้วบ่แล้วเรื่องแล้วก็เรียกไปใครกลัว ลูกขายละเงินมือบ่เนาะบ่ยืมไผเนาะบ่ ยืมไผได้ละให้ ของอีนั่งหยังพอเด้อ
สักสมภารพ่อ
อีนั่งร้อยสามร้อยบ่
เจ้าค่ะพ่อ
ไปอืม
แม่ครูสามร้อย
เออแล้ววันนี้ผู้ใดอีก
เขียนบักแอกับปัทมาคนละสามร้อยพ่อ
อืม เหมือนจะเงินพอบ่ อ่ะวันนี้เคยบอกเอ๋กับปัทมาไปเหมือนไปบ่
เจ้าค่ะพ่อหมดแล้วเจ้าค่ะ
ใครรู้เหลือบ่ละเงิน เหมือนไปน่ะอืม เออมือแค่นี้แหละอีพอว่าแค่อืมเมื่อไหร่เนาะ
เจ้าค่ะพ่อ
ปู
อืมบ้านยังไง
อันบ่
ถ่ายคลิปบ่ได้ปู่
บ่
ครับ
กำลังที่ตั้งกล้องจะปู
คือใช่แล้วบ่
ครับ
อืม
อืม
กำลังจะเปิดกล้องจะปู
กำลังคือเปิดกล้องหมดเลย
จ้าปู
ที่นั่งบอกข่าวขาดเขา เดี๋ยวย่ำเล็กจังบอก
ได้ยิน
เรียวไป
เอาเลยเลยแล้วครับปู
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
เสร็จแล้วครับ
เออเรียกแล้วบอก
ครับ
เจ้าค่ะปู
มันนิมนต์บอก
นิมนต์ครับปู
นิมนต์มา
ค่ะ
เจ้ากระดาษ
นิมนต์แล้วว่าซั่น
ครับ
ครับสวัสดี
เออ
ครับ
เออนิมนต์ปู่ตาเนาะฉายาเก้าเก้าเจ็ดดิอืมอย่าจำหลงเด้อเห็นว่าเสียไหมเด้อ เยี่ยมเอ้ยเขาจัดเสียให้เขาว่าคือไอ้เสียตัวบักง่ายเด้อเยี่ยมมึงดู
ครับปู ครับปู
อืมคือเสียนักมวยเนาะเยี่ยมเนาะ
งามครับปู
นี่แหละปีใหม่กูจัดตัดชุดใหม่ให้พ่อเลยเอาแต่ชุดเก่าๆมาใส่ไหมเยี่ยม
ครับ
ขาบ่อึดบ่อยากเต็มตู้รู้ไหม ไม่คู่ว่ามันหลายพอบ่มีแม่เด้อใครใจของพ่อบ่ได้ใช้เด้อ หาผ้าไหม หาผ้า นี่นี่อันนี้เขาก็เอิ้นไหมแม่นบ่เยี่ยมอืม
ครับปู
เออหาผ้าเข้ามาไหมน่ะอืม แล้วก็ผ้าฉลงไหมน่ะมาตัดใส่พ่อ นุ่งแบบไหมไหมสมัยใหม่แบบไหมไหมนี่แหม
ครับ
อืมปีหกเก้าเลยเด้อเยี่ยม จะมาทำค่ารูปน้ำปีหกแปดเขาจะงั้น
ครับปู
ปีหกเก้าเราเปลี่ยนใหม่คิดใหม่ทำใหม่ อะไรไม่ดีเราก็ทำใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ พบจะได้พบในสิ่งใหม่ๆเออเสื้อผ้ากำมันดิเงินคุ้มเก่าน่ะมันไม่จะเป็นหนี้ บัตรนี้ได้เงินคุ้มใหม่ได้บัตร
ครับปู
มันก็จะได้พบแต่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
เกดีก็เกดีรุ่นใหม่ ฉลองเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอวันที่สิบสี่เนาะ
ครับ
สิบสี่ กุมภาเป็นวันวาเลนไทน์ เจดีรุ่นสิบเก้าสิบเก้ายอดเมื่อนี้ฉลอง เออเพิ่นถวายพอเพราะมันฉลองถวายเออพระพุทธรูปอืมพระพุทธรูป เออพระศรีอริยเมตไตรพระทรงเครื่องเออถูกต้องเลย เออพ่อนั่นน่ะเป็นผู้ไปเลือกเองเด้อ
ครับปู
แต่ที่นี่ถามว่าถูกต้องบ่ถูกต้อง บัตรที่นี่จะทำคือชื่อวันที่สิบสี่พอ หลังวันที่สิบสี่แล้วจะมีมหรสพครบงาน จะมืองานมือหมอโรงหมอรำอีโพสองสามคืนมือหอนหนังแต่บัดนี้มันขาดงบผัดว่าได้เรื่อง
ครับ
เออขาดงบกับบ่ยากด้วยล่ะลูกหลานพอบ่อื้อบ่อยากเรื่อง
ครับปู
เออผู้ถวายยอดขัดกับมือคือว่านั่งหนังเด้อคือน่ะอืม เออทั้งป๋าหำป๋าบ่หำมันอะไรหลายอยู่ เออใช้คือต้นๆเขามาเบิ่งดูอันนี้บ่แม่นอืมเออแม่นอืม เออ อันนี้ขอถวายยอดฉัตรอืม เออถวายยอดฉัตรเจดีย์เด้อพอเด้อนายเอกชลิตอืมข้องศิลป์โคชราอืมตีเดชี่อืมจักอีหยังบุญนัชชะอีหยังนุ่นโพขำอืมนั่งเช้าโพกิราภาโพขำเนาะเออร่วมถวายร่วมสร้างร่วมเฮ็ดเด้ออีพอเอ้ยอีพอเฮ็ดบุญอีหยังผู้ขับขออนุโมทนาสาธุบุญนำเอาขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนผู้ใดยินเสียงผู้ตายอยู่ในขณะนี้ เอออวยพรให้เป็นเงินเป็นคำ ให้วิทย์ดีวิทย์ศีลวิทย์กรรมวิทย์เวร วิทย์ทุกข์วิทย์ยาก เออด้วยบารมี ได้สร้างเจดีย์รุ่นสิบเก้าสิบเก้าเขาเอื้นว่ารุ่นสิบเก้าลืม
ครับปู่
แต่ว่าการคือสร้างเจดีย์ พอบ่ได้ว่าเด้ออืมการจะจะคอยจะแขนน้ำมือคู่ผู้ละเล็กละหน่อยไปอืม บ่ได้เอาเงินล้านเงินแสนมาดอกเยี่ยม
ครับ
เอาเงินสิบบาท อืม สิบบาทเก้าบาทนี่แหละสร้างได้ สิบบาทเก้าบาทได้เด้อเยี่ยม
ครับปู่
เออบ่แม่นว่าสิมีเงินล้านเด้อจังสร้างได้ สิบบาทก็สร้างได้ หกสิบบาทสร้างบ่ได้เด้อ
ครับ
สิบบาทสร้างได้ เก้าสิบบาทก็สร้างได้ อืม สิบเจ็ดบาทก็สร้างได้ อืมนี่แหละ ปัญหามันอยู่ที่ว่า เป็นหยังคือสร้างได้ บ่ได้ตีบ่ได้เรียกไม่ลืม
ครับปู่
สิบบาทเริ่มตั้งแต่สิบบาทมันจะครบเนาะ ขั้นบ่ครบสิบบาทมันก็บ่เต็มร้อยคือเก่าอันใดก็ได้ ต้องครบสิบบาทเท่านั้นอืมลูกหลานทุกผู้ทุกคน ได้ยินเสียงปู่ตาอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมบุญนำ เห็นแม่ครู่ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างจะมันสะอื้นสะอ่อนมือนี่กะ แห่พระบ่เยี่ยม
ครับปู่
เอออ้อมเจดีย์สามโลก โอ้ยหนักเป็นหนักอีพอแต่ว่าก็ มือแรงพักดันอืมมือแรงมือกำลังกายกำลังใจ สามัคคีร่วมพลังมันจึงจะสำเร็จ บัดที่นี่คือแม่คู่สร้างสำเร็จแล้ว ก็ต้องถวาย เออต้องฉลอง ผู้เป็นเจ้าภาพก็คือแม่คู่ หัวเรือใหญ่ ก็คือแม่ครู ต้องเป็นผู้บริหารแทนปู่ตาปู่ชีพขาว ถ้าบ่มือแม่ครู่สั่งไปมันก็บ่สำเร็จดอกอีพอมันแตกกระจายไปทั่วทิศทั่วแดน แต่ขันมือแม่ครู่เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานมันได้ต้อมเข้าหากัน เออเฮ็ดแล้วมันก็แล้ว แล้วแล้วก็บ่มันเข้าให้สร้างได้ออืม
ครับปู่
สร้างต่อไป จนกว่าจะสิ้นอายุไขเนาะ
ครับ
แต่ว่าอายุไม่คู่จะได้ฮอดเก้าสิบบ่นออยู่บ่กันเด้อ อายุแม่ครูจะได้ถึงเก้าเท่าไรพอได้เก้าสิบหกปีนะลืม
เก้าสิบหกปีครับปู
อืมขั้นได้หอดเก้าสิบหกก็คือถึงเงินอยู่ดอกเนาะ
ครับ
เออได้สร้างได้เปลืองอีอืมเอาเมื่อไปมืออีหยังอี
มาคงเดชจ้ะปู
อืมเออพระพงเดชขอถวายปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมขางน้ำเด้อพอเด้อใจเป็นบุญเป็นกุศลว่าซั่นอืมเห็นแม่ครู่เฮ็ดกะสะอื้นสะอ้อนทำความสะอาดอยู่ในวัดก็ได้เอาขอให้พระเจริญเจริญเด้อเออได้หน้าที่ของสงฆ์นั่นละอืมให้เจริญเจริญอืมให้ตั้งจิตอธิษฐานเอาอันใดอยากสำเร็จก็อยู่ที่จิตอืมเด้อเอา
เจ้าค่ะปู
มือไปหรือก่อนเหมือนไงอืมเหมือนจะบอก
ครับปู
ยังจ้ะปู
เออเดี๋ยวคนอื่นนั่งกองกอยบอก
ยื่นมือ
อัน
อืม
คารวะปู่
ได้ได้สามตัวเมื่อกี้จ้ะปู
ร้อย
เอาได้อือแล้วบอก
เจ้าค่ะปู
มันคือเก่งเถอะ
ได้สองบาท
เออได้อือแล้วว่าฉันจังว่าก็ได้อือ
ได้สิบหกจ้ะปู
ได้งอนหยังหูจักโบจักงอน
ค่ะปู
นอนได้ปู
ได้ฮอด ได้ฮอดสิบเก้า
อืมได้ค่ะถูกต้อง
ค่อย
เอออันนี้ของผู้ใดก่อน
ของลูกจ้ะปู
เออของอีนางกองกอยขอสะสมสร้างบุญเออให้มือโขกมือดามือโขกมือหมันมือเลี้ยงถือไปก็บอก
ไปเจ้าค่ะปู
เออประเทศเพื่อนบ้าน
ไปเจ้าค่ะ
รถแดงพ่อน่ะอืมก็เฝ้าเด้อเออคือผ้าไปรู้น่ะกูได้ถือไปน้ำกับคืนท้ายเออมาเดี๋ยวคือเก่าเลยยืมยืมไปน้ำบ่
ไปครับปู
ขั้นไปคืนท้ายแล้วยืมพ่อสิครับเอง
ครับปู
อืม อย่าไปนั่งหนาเด้อตกไตเด้อ
ครับ
อืมไปนั่งดูท้ายมันน่ะเอออีนั่งก็ก้อยก็สิไปเตรียมตัวเด้อขั้นสิไปอีนั่งก็ก้อย
เจ้าค่ะปู
อืมเอาจะเลื่อนจะเลื่อนทำมาค่าคืน
แตงโม
อันนี้แตงโมขอคารวะปู่ตาปู่ชีพระขาวถามว่าลูกเขียนถูกหรือยังยังยังนี่นั่งแตงโมยังเขียนว่าท่านถือรู้ไหม
จ้ะปู่
เออเฮ็ดจังได้สิเขียนถืออีฟอมือแรงมือแรงไปบ่
อยากไปอยู่ปู่
ขั้นไปขึ้นท้ายรถอืม
จ้ะมื้อ
มาแดงน่ะเขียนให้มันถือ
มื้อนี้ยังบ่ได้นำหมู่เลยจ้ะปู่
เออไปซะมือแรงเออขั้นบ่ไปก็สิตายยืมแต่ว่าต้องสามัคคีกันได้ยืม
<laughs>
ครับปู
คนเฮาถ้าบ่สามัคคีกันคู่กันตกรถตายเด้ออืม
ครับ
ต้องสามัคคีรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวต้องเอากันได้ยืม
ครับ
ต้องเอากันได้กันเฮียรถเด้อสามัคคีน่ะรวมพลังได้ถามว่ารถปูขั้นเดียวไปได้แม่นไปได้แต่ต้องสามัคคีกันนะ
ครับ ครับปู
ถ้าบ่สามัคคีกันจะไผสิเอียงลงน่ะอืมระวังให้ดี ต้องสามัคคีเท่านั้นที่จะอยู่ได้นะอีนางแตงโมนะ
จ้าปู่ จ้าปู่
หามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึ่งๆแล้วก็รวยๆ เออถามว่ามือนี่ วันที่เก้า ลูกร้านได้แห่ เฮ้พระพุทธรูปขึ้นทั้งมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้านอน เออเป็นผลสำเร็จแล้วคือพอแต่ว่าจะเฮ็ดพิธีอีกเทื่อหนึ่ง วันที่สิบสี่ผู้ใดอยากมารวมบุญน้ำมาเด้อลูกเด้อ มาหอยมาแขนน้ำมือคู่ มาเฮ็ดมาแข่งมาเบิ่งผลงาน เออฝีไม้ลายมือของช่างเคยว่าสวยขนาดไหน เออเฮ็ดแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลที่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดผู้นั้นก็บ่ได้ มันอยู่ที่บุญขึ้นท่านแต่ละบุคคลบ่คือกัน เห็นเพิ่นได้หลาย ตัวเองเป็นหยังคือบ่ได้ ได้เงินอยู่เป็นหยังจังเอาบ่ได้บุญยังไม่ถึงไง คิวเรามายังไม่ถึง แต่ที่นี่พอ รัดคิวให้จะยืมว่าได้หน่อยไรว่าฉันยืม
ครับปู่
ยืมจะให้พ่อรัดคิวให้บ่
อยากให้รัดอยากให้รัดอยู่ปู่
หวดยืม เอาก็คือยืม
ครับ
หันพ่อให้เรียกว่าเป็นเด็กเข็ดเนอะ
ครับ
พ่อตั้งให้คือคือเพราะว่ายืมก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละ
ครับปู่
เออขั้นยืมบ่มากกับว่ามือผู้คล้องกล่องให้เขาเห็นเนาะ
ครับ
มันจะผู้ขี่ข้างบักเสียอีกกับบ่หูจักลูกจักงอ อู้แกมันไปตายทั้งไหนอืม ที่นั่งนาชาขาแหลกกับบ่เห็นหน้าเห็นตาจมให้หัวมันโลดละยืม
ครับปู่
ลูกร้านน่ะ จมออกจอก่อนดอก คนสิบ่เห็นอืมขั้นจมแต่แต่ของบ่มีใครรู้นะเลยต้องจมออกจอบ่ยืม
ครับปู่ ครับ
อู้บ่เคยอีกกับบ่เป็นกลาง นาชากับบ่เป็นกลาง ให้ยืมดีกว่าปะมันจังเป็นกลาง ยืมพ่อสิรัดคิ้วให้เด้อยืมใครอีสาตาร้อนกระต่าย
ครับ ครับปู่
สิรัดคิ้วให้ยืม
ครับ
งวดนี่แหละ สิบหก
สาธุ
คิ้วที่สิบหกเอาบ่ยืม
สา เอาครับปู่
ขั้นเอาเก่า
ครับ
ชวนมาเสียเอกบ่รัดให้หัวมัน ให้มันตามมือตามเปิด พูดให้มันแปลคิ้วที่เก่าคิ้วพูด อืมมาเสียเอก ให้มันชื่อโล ให้มันคิ้วที่เก่าคิ้ว อีนั่งนะคะกับเก่าคิ้วอืม แต่ว่ายืมให้สิบหกคิ้วที่สิบหกเด็กก่อนเด้อเด็กก่อนเด้อ
ครับปู่ ครับ
บ่เคยเอ็มมันก็ชื่อลูก กระจ่างเห็นบ่เขาคือว่าโอ้ฮักแต่ลูกเจ้าของอืม ผู้อื่นผู้อื่นคือบ่ฮักฮักแต่ลูกเจ้าของเห็นบ่พอจัดให้แล้วบ่เคยไปอยู่ที่ลูกอืม แต่ว่ายืมได้คิวที่สิบหกได้ยืมเนอะ
ครับปู่
ถือว่าได้ก้อนบอกเสียอีกกับอีนั่งนะค่ะส่วนอีนั่งแตงโมบัด
จ้าปู่
ได้คิวที่สิบเจ็ดบาท
สาธุเจ้าค่ะปู่
อืม แตงโมได้คิวที่สิบเจ็ดเด้อ
จ้าปู่
อืมอีนั่งเกวันกับเก้าสิบได้เท่านั้นแหละอีนั่งเกวัน
ได้ที่หลังพอจ้ะ
อืมได้ที่หลังได้ที่โลที่โลที่โลที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
เออไผบอกมันนั่งมากเนาะ
เก้าสิบ
เออแต่ว่ายืมก็ได้กระไรก้อนงได้ยืมเด้อ
ครับปู่
เออนั่นแหละยืมมาดูก็เลยให้คนรัดคิวให้คนผู้ใดมาที่หลังก็ได้หน่อยนะเคบอกเอ๋
ครับ
เคบอกเอ๋ก็มาดูนะ
ครับ
เอาสิบหกเข้าไปเคบอกเอ๋พร้อมกับยืมเด้อ
สาธุ ครับ
อืมเอาสิบหกเด้อเคบอกเอ๋เด้อ
ครับปู่
อืมแล้วก็ใช้บุญที่เขาร่วมบุญมาที่อยากเป็นเจ้าภาพไง
ครับ
เออสร้างพระไงอีกเด้อลูกเด้อกับว่างชื่อได้เรือ
ครับ ครับ
เร็วๆนี่นะขอให้เรียกเป็นขั้นเป็นตอนก่อนเด้อ
ครับ
ให้เขาว่างชื่อได้เรือให้เขาไปลงทุนแค่สิบหกบาท
ครับ
บอกเขาแค่นี้นะ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดอยากได้ชื่อโหลน้ำบักเสียอีกก็แล้วแต่สิเอาดอกว่าเก้าสิบก็ได้เนาะ
จ้าปู่
แต่ปูรี่ว่าจะคือเรื่องมือแล้วบอกขวัญผู้นั้นคนดูเด้อปูรี่อืม
บอกว่าไงปู่
อืมมื่อนี้ปูรี่ว่าปูรี่บ่ได้กินหมากไหมบ่
<laughs> ครับ
เจ้าค่ะ
หืมพอกันเฮือเหือนมาหมากไหมก็บอกมันข่อยว่า
อืม
เห็นบ่เรื่องบ่ขวัญเด้ออืม
ครับปู่
อืมโอ้ยเฮียเท่านี้ก็คือว่ากินยังไม่เอาบุญบ้านก็คือว่าให้กินหยังกินแล้วว่า <laughs> ปูรี่ว่าขวัญ
ตอนแรกใจ
มือแรงบอกอืมมือแรงก็ได้อืมแล้วกินได้หมดแล้วเป็นโยมแต่บ่ท่านได้บวชเป็นพระเนี่ยปูดื้ออืมเอามือแรกก็ได้คือเอาบักเขาใบบักขามอืม
อืม
เจ้าค่ะ
ให้น้ำน้ำเด้อสิแค่นะ
อือฮึ
เออบ่มันเอาบักขามไปแล้วน้ำบ่ให้เออ
ครับปู่
เออเห็นว่าจะเอาบุญกันโอ้ยเห็นเอาพางามๆมากกับว่าเอาเนี้ยมาให้เสวยเด้อเนาะว่าซั่นว่า
เขา เขาก็จะ เขาใส่กล้องเขา
อืม
อืม
หน่อยเนาะ
เนาะ
ข้าวเหนียว
อืมคืออยากว่าซั่น
เอาข้าวเหนียวใส่กล้องข้าวหน่อยน้ำมันจะปู
อืม
ไปใบบักขาม
อืมได้หมดนั่นล่ะบ่ได้ยินว่าเอาบุญเรานั่งอยู่หันเฮ็ดหัวคอมอมอยู่ก็บ่พากันสนใจเนาะ
ลูกเต้นยาวๆลูก
อืม
อืม
เป็นประท่าน
อื เออ เขาละลืมข้าวข่อยบ่เหอว่าซั่นเออ แต่ว่าบ่ถือดอกแต่ว่าสิชวนซื่อๆว่าซั่นว่า อืมอืมแต่ว่าได้กินก็ดีบ่ได้กินข้อยก็จมอยู่นี่นะว่าซั่นเด้อว่าอืมไปโชว์เฮาเด้อเอออู้ขนาดว่าบุญวัดว่าซั่นว่าสิเอาพระขึ้นมาเจดีย์คือบ่มีแนวเลี้ยงแนวหยังเลยเนาะว่าซั่นยิ้มว่าน่ะ
ครับ ปูดีดีใจบ่ล่ะปู
กูเลยพอไปเต้นใช้กล่องเงาคนน่ะเฮ็ดโค้งงงโค้งงงอยู่น่ะอืม
<laughs>
ป้านว่าคือมวนใช้กล่องเงาว่าซั่นว่าเรื่อง
ครับ
งามเลยบัดนี้จะเอามาฉลฉลองอยู่หน้าหอเจ้าของได้บัดอืมหอผู้รีนั่น
ครับ
หน้าหอนั่นมาเอื้อม
หน้าหอติปู
โอ้จะมันเหมาะเลยเด้อบ่ซั่นว่า งวดถึงมาถือเลขอีกเอามาฉลองอยู่หน้าหอข่อยจะเป็นหยังว่าซั่นยืมว่าจังซี่ล่ะ
<laughs> ครับ
ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพก็เป็นลูกม่วนหลายแล้วว่าอืมฉลองอยู่หน้าหอแล้วเด้อ
ครับ
บ่มันอยู่ข้างอยู่หน้านี่อยู่ทางหน้านี่อืมอืมไปเลือกกันเด้อยืมเด้อ
ครับ
พิจารณาเบิ่งอืมผู้ใดอยากถวายกองเงาก็เฮ็ดไปอืมงวดสิมานี่ละเอาไปขบวนง่ายบ่เด้อ
เจ้าค่ะ
อืมเออเหมือนเราหรือยังบัดอืมอันนี้ของนางนางน้อยบ่เออคารวะปู่ตาปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเนาะเออให้อื้อนั่งนางน้อยมือโขกมือดาบมือโขกมือมันอายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะเอาพอบ่มึงแนวฝากแนวตอนยืมเอาแค่นี้ละ
ครับปู
เออมือนี้เมื่อยหลายผู้ใดก็เมื่อยหลายนางรำก็สิให้ที่ผู้ละเก้าสิบบาทมื้อนี้
สาธุสาธุครับ
อืมผู้ละสองทุ่มก็เอาเก้าสิบบาท
ครับ
ไหวพ่อเด็กก็นั่นใช่ไหมครู่ว่าเด็กก็นี่บ่เด็กก็สองทุ่มนี่อยู่บ่เรื่อง
นี่ครับส่วนคนไหมครู
เขาถือว่านอนหมดบ่
อืม
สองทุ่มครึ่งบ่
ครับ
โอ้ยไปเล่ากับมาท่านดูดอกไปประเทศเพื่อนบ้านมาท่านดูดอกยืมเอารถแดงพ่อไปนั่นน่ะเด้อ
ครับปู
หาแค่นี้ละ
ครับ
อืมอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
ทั้งไทย อ่ากันขึ้นทั้งหน้าตกรถแท้แน่นอน ครับปู่ตาให้ขึ้นทั้งไทยนะครับเนาะอ่าเพื่อที่ไปสามัคคีกันมาแรงนะครับอ่าแล้วก็ปู่ตานะครับอ่า บอกว่าสร้างเจดีย์ สิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้หกสิบบาทบ่ได้สันแตงโมเก้าสิบบาทก็ได้อ่าครับผมแล้วก็อายุแม่ครู่สิต่อได้เก้าสิบหกปีนะครับเนาะแล้วก็ปู่ตาให้รัดคิวอ่ะงวดนี้ปู่ตาที่รัดคิวให้แอดยิ้มว่าสันว่าอ่าครับเสียเอกว่ารัดให้ดอกสันว่าทำขี้หลวโมทำขี้ขันสันว่า <laughs> ครับเสียเอกนั่งอยู่นะครับเนาะปู่บอกว่าที่รัดคิวให้แอดยิ้มครับอ่าปู่ตาบอกว่าคิวที่สิบหกนะครับเนาะให้แตงโมคิวที่สิบเจ็ดเกวันที่คิวที่สิบเจ็ดให้พ่อกบนะครับคิวที่สิบหกคือกันนะครับเฮากับพิจารณาเอานะครับอ่าแอดกับเป็นเคียแนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ปูรี่นะครับบอกว่ากวางเงาอ่ากวางเงามวนหลายนะครับอ่า งวดสิมาอ่างวดสิมาวันที่สิบหกนี่ <coughs> เอามาเล่นอยู่นา <coughs> หัวปูรี่ได้บ่ท่านมา <coughs> ครับ อ่าหัวปู <coughs> หัวปูรี่นะครับเนาะ หอปูรี่นะครับบ้านเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์ครับ <coughs> ปูบอกว่าเสี่ยวกวางย่างบ่เรียนหนาหอผู้ใดสิบนกระบนนะครับเนาะโอ้หิว <coughs> กวนถูก <coughs> หนาหอแล้วบางเก้าเก็ดนะครับเพราะว่าหนาหอปูรี่เด้ครับปูบอกว่า พิจารณาดีๆยิ้มกันว่า หนาหอปูรี่หนาหอปูรี่เก้าเจ็ดแล้วอ่าคำเก้าเจ็ดศูนย์ในบ้านเลขที่ปูเมื่อนี้แม่กู้กับพ่อสมจิตก็ยกไปโชว์อยู่เด้
ค่ะ
ครับผมอ่าอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ปูตาให้ติ๊บนางรำเนาะครับเย็นนี้สองทุ่มครึ่งอ่าผู้ใดที่ไป ตำหงตำไทยก็ค่าก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละนะครับ <coughs> ให้นางรำคนละเก้าสิบบาทนะครับ <coughs> ครับเก้าศูนย์ <coughs> หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละครับกับทะเบียนมาแดงนะครับเด้อครับเฮากับพิจารณาเอาหรือว่าอ่า บ้านเลขที่ปูรี่แม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับเอาเป็นแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำเย็นนี้นะครับ ครับมื้อนี้นะครับแม่ครู่กับน้ำผ้านะครับกับอาจารย์สมจิตบัวทองนะครับอ่าผ้าลูกศิษย์ลูกหานะครับแห่พระพุทธรูปนะครับอ่า อ้อมบ้านสำเภาจากบ้านสำเภา ครับแล้วก็เข้าสู่บ้านแมดนะครับก็ยกขึ้นอ่าพระมหาเจดีย์เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่แล้วแต่สร้างเสือเพิ่นอ่าตกแต่งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฐานพระมันใหญ่ อ่าองค์พระใหญ่กว่าฐานนะครับนิดนึงอ่าก็ได้ตัดแปลงนิดนึงนะครับเฮาก็สาธุสาธุไปนำกันให้ได้โชคได้มานำกันนะครับอ่าก็อย่าลืมครับปู่ตานะครับอืมบอกว่าอ่าอายุแม่ครู่ครับสิต่อได้เก้าสิบหกปีปู่ตารัดคิวให้ยิ้มสิบหกปีครับให้แตงโมสิบเจ็ดปีอ่าสิบเจ็ดคิวที่สิบเจ็ดนะครับเนาะให้แอดยิมคิวที่สิบหกครับผมให้พ่อกบคิวที่สิบหกคือกันแล้วก็ให้เกวันคิวที่สิบเจ็ดอ่ะเอากับพิจารณาเอาครับสุขๆมันๆลำดำเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาได้ครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ